กระเป๋าลงมาเลยอย่างนั้นอ่ะไม่ใช่แล้วนี่ ในสำแดงว่ามีแต่น้ำยาล้างน้ำยาย้อมผม
จับลิขสิทธิ์แล้วครับตัวนี้เนี่ย
นี่ก็เอาลงได้นะ
ครับผม ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อน
โอ้ยังดีเลยพี่เอ้ย
ไนกี้
ไนกี้ยังดีด้วยไง ไนกี้สูงด้วย
เอาลงเลยเอาลงเลยลงมาเอาลงมาครับเดินลงมารอรับข้างล่างรู้หมดเลยลง
แน่นอนมาเพื่อโทรศัพท์เลยครับ เราไปเล่าอะครับ
เราติด
นิ่งบ่ครับ
ยังไงก็ต้องลงหมดอ่ะ
จะมีเอาเข้าไป
หรือว่าจะเอาไปลงที่ด่านเลยทีเดียว
เอาไปด่านก็ได้ครับ
เอาลงที่ด่านเลยครับไปลงเดี๋ยวในด่านมาก่อน
ต้องรอในด่าน
ครับครับเดี๋ยวให้ในด่านมาก่อนแล้วก็เอาไปถึงนั่นแหละ จะได้ไปแยกว่ามีอะไรบ้าง
นี่ยังตัวนี้ เดี๋ยวขั้นต้นเขาตรวจสอบขั้นต้นก่อนว่ามันมีอะไรบ้างงั้นบ้องเอาลงมาก่อนตัวนี้ เดี๋ยวเราจะได้เอาน้ำยาลงไป
093
อยู่นู่นก็เอาลงทีเดียว
ไม่ต้องไปนั่นหลังไม่ต้องไปแยกเลย
ไม่ต้องแยกเบอร์นะครับเพราะว่าราคาเท่ากันแหละ ราคามันก็ประเมินเท่ากันแถวละ 10นะครับวางเรียงเลย